สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 30 มีนาคมนะคะ 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ แล้วก็มี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคนวันอาทิตย์3ใบนะคะ คนวันอาทิตย์ออกมาด้วย5ดาบนะคะ ออกมาด้วยใบที่2 7ดาบนะคะ และใบที่3เป็น8เหรียญนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะเขาบอกว่ามีเรื่องของภาระหน้าที่นะคะที่จะต้องรับผิดชอบหาคนช่วยยากนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องถูกทิ้งถูกเทให้รับภาระอยู่เพียงลำพังนะคะแต่ก็ทำไปเถอะเนาะนะคะก็มี7ดาบด้วยเนี่ยมันอาจจะแบบว่า ไม่ง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดาบเยอะนิดนึงนะคะมันก็ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณสามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ มี7ดาบอาจจะมีเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายขนส่ง transfer import export หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องของ8เหรียญเข้ามาด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของการ เรียกว่าได้เงินนะคะหรือว่าหน้าที่การงานสามารถ make money นะคะหาเงินหารายได้ได้จาก2มือของคุณเป็นอย่างดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มี The Star นะคะ The Star บอกว่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่ามีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์นะคะ3ใบให้คนวันจันทร์ คนวันจันทร์มี7ถ้วยนะคะ มี ราชินีดาบนะคะ แล้วก็มี5ดาบ เขาบอกคนวันจันทร์นะคะบอกว่าตอนช่วงนี้คิดเยอะนะคะมี image ในหัวเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่า มันยังไม่ได้เริ่มทำนะมันยังเป็นแค่ความคิดอยู่นะคะฟุ้งๆในหัวนะคะนะแล้วก็มีอัศวินไม่ใช่อัศวินทานโทษมีราชินีดาบนะคะเขาบอกว่าตอนนี้อารมณ์คุณตั้งรับมากสุดซอยมากนะคะใครมาดีก็ดีใครมาไม่ดีฉันก็ไม่ดีตอบนะคะมีเรื่องของ5ดาบนะคะก็คือการถูกทิ้งถูกเทให้รับภาระอยู่เพียงลำพังนะคะหรือต้องไป รับภาระหรือว่าเรียกว่าอะไรอะไป เรียกว่าไปเคลียร์นะคะ ปัญหาหรือว่าหน้าที่แทนใครนะคะหาคนช่วยก็ยากไม่ค่อยมีนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ้าวมี10ดาบอีกนะมี10ดาบก็มีเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะเปิดปวดเนื้อปวดตัวนะคะนะหรือว่าไม่สบายนะคะหรือว่ามีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นนะคะก็ต้องระวังเรื่องของการติดขัดหรือว่าหยุดอยู่กับที่ด้วยนะคะยังทำอะไรได้ไม่ค่อยมากต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะเพราะว่าเป็นตัวทักเตือนอย่างนี้ต้องระวังเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะต่อไปไปที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร3ใบนะคะ คนวันอังคารมี อัศวินถือถ้วยนะคะ มี2ดาบนะคะ มี2ไม้เท้านะคะเขาบอกว่าคนวันอังคารนะจะมีคนนำโชคนำลาภหรือว่าความรักมาให้นะคะหรืออาจจะได้รับข่าวดีก็เป็นได้นะคะนะแล้วก็มีเรื่องของการสื่อสารนะคะติดต่อสัญญาณนะคะหรือว่า เรื่องของการสื่อสารที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ขัดข้องนะคะหรือว่ามีความ ไม่ชัดเจนนะคะได้นะคะระวังเรื่องของไวไฟอะไรอย่างนี้นะสัญญาณโทรศัพท์นะคะหรือว่ามีเรื่องเข้ามาให้ตัดสินใจตอนนี้ก็ตัดสินใจไม่ค่อยได้เลือกไม่ค่อยถูกนะคะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะมี2ไม้เท้ามีการรอคอยสัญญาณบางอย่างนะคะมีการรอคอยเรื่องของหน้าที่การงานบางคนรอรับข่าวนะคะที่จะได้รับคำตอบใดๆนะคะจากทางไกลก็เป็นได้หรือบางคนมีการวางแผนงานนะคะมีการวางแผนการเดินทางก็เป็นได้บางคนก็อยากจะไปต่างประเทศแล้วเนาะนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ มีเรื่องของการจับจ่ายนะวันนี้นะคะนะเปกระจุย <laughs> สายเปที่แท้ทรูมาเองนะคะวันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายนิดนึงค่ะนะคะตามนั้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะคนวัน พุธนะคะ คนวันพุธ3ใบนะคะมี4เหรียญนะคะ มี Justice นะคะ มี Devil นะคะเขาบอกว่าคนวันพุธวันนี้นะเขาบอกว่าคุณอาจจะต้องปลีกวิเวกนะคะหรือว่าออกนอกเมืองใหญ่นะคะนะปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวหรือว่าไปในที่ที่มันห่างไกลผู้คนความเจริญนะคะก็เป็นได้นะคะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกวันนี้คุณไม่ค่อยสุงสิงใครอินดี้นะคะนะอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะนะหรือถ้าเป็นเรื่องของการเงินเขาก็บอกว่า ต้องประหยัดกินประหยัดใช้นะคะเพราะว่าต้องแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆนะคะรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะส่วน Justice นะเขาบอกว่าวันนี้นะคะอาจจะ มีเรื่องของความคิดที่แบบว่ามีความรอบคอบนะคะถ้าใครมีเรื่องการสอบอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะถ้าได้ตัว Justice นะคะก็จะผ่านฉลุยเรื่องของหน้าที่การงานก็ดีนะคะให้ระวังเรื่องของ ความยุติธรรมกระบวนกฎหมายต่างๆด้วยนะคะถ้าเจอเจ้าหน้าที่หรืออะไรต้องทำให้ถูกต้องนะคะมี Devil เข้ามาก็มีเรื่องของ passion ต่างๆหรือว่าต้องระวังเรื่องของการถูกหลอกลวงนะคะนะก็เป็นได้นะคะนะการถูกหลอกลวงทำให้ เสียทรัพย์เสียใจหรือว่า เสียตัวได้ก็ได้นะเสียตัวได้ด้วยนะคะเพราะมีเรื่องของชู้สาวนะคะนะก็ระวังคนมาหลอกมาลวงนะคะส่วนตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องของความอยากได้อยากมีที่มันสูงนะคะเรื่องของชู้สาวนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางนะคะไพ่บอกว่าจะมีเรื่องของการเดินทางหรือได้รับข่าวนะคะถ้าคุณไม่ไปก็จะมีคนมาหานะคะหรือว่าได้รับข่าวจากทางไกลนะคะตามนั้นเลย ต่อไป นะคะคนวัน พฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี10ไม้เท้า มี อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็มี Judgment นะคะเขาบอกคนวันพฤหัสวันที่30นี้เหนื่อยหน่อยนะภาระหน้าที่หรือการงานหนักหนานะคะอาจจะเหนื่อยแต่ว่าสำเร็จได้ดีค่ะเพราะว่าคุณสามารถที่จะรวบตึงได้ทั้ง10ไม้เท้าเลยนะคะนะมีอัศวินเหรียญก็มีเรื่องของการเงินนะคะรอเงินเครดิตเงินลงทุนอะไรต่างๆก็ อาจจะได้รับข่าวดีนะคะมากับ Judgment อีกนะคะมันคือการสิ้นสุดการรอคอยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีๆข่าวดีๆนั่นแหละค่ะที่คุณรออยู่นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มีเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะคะมีเรื่องของการมองการไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือรอสัญญาณบางอย่างอยู่นะคะก็คิดว่ารอสักนิดนึงก็จะได้รับข่าวแน่นอนค่ะนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะฮะ3ใบให้คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีอัศวินไม้นะคะ มี Emperor นะคะ มี Death นะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์นะ เรื่องของหน้าที่การงานดีมากปังมากค่ะเพราะว่ามากับคิงไม้เท้าอย่างนี้นะคะคุณน่าจะกุมบังเหียนเรื่องของการงานอยู่นะคะเป็นระดับ Head ระดับ leader นะคะหรือว่าหน้าที่การงานเนี่ยตอนนี้มันดีมากๆเข้าทางคุณมากๆผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะเข้าข้างเอาใจใส่ให้ตำแหน่งให้งานรับผิดชอบนะคะก็คือว่างานที่โดดเด่นกว่าคนอื่นก็เป็นได้นะคะหรือว่า มองเห็นเล็งเห็นความสำคัญของตัวคุณนะคะหน้าที่การงานไปได้สวยไปได้ดีนะคะนะการต่างประเทศก็เด่นนะคะทีนี้มันมีเดทเข้ามาก็ต้องระวังเรื่องของข่าวนะคะข่าวคนเจ็บคนจากหรือว่าอาจจะมีการเข้าไปร่วมงานขาวดำนะคะนะหรือว่า ตัวคุณเองก็ต้องระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยแต่ในนี้มันอยู่ในตำแหน่งของบุคคลที่3นะคะก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นคุณสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักนะคะก็เป็นได้นะคะก็ หรืออีกในหนึ่งเนี่ยมันมาคู่กับ ตัว Emperor อย่างนี้นะคะมันสามารถ บอกถึงการที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะประเทศก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้คุณอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากงานก็ได้นะคะก็หลังจากที่เปลี่ยนแล้วมันจะดีนะคะนะมันมีการเติบโตหรือเริ่มต้นเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ นี่ไงมีการ separate นะคะอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทีนี้ออกเป็นตัวทักเตือนต้องระวังข้าวของสูญหายด้วยนะคะตามนั้นนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์3ใบนะคะ คนวันเสาร์มาด้วยราชินีสายเปย์นะคะ มาด้วย10เหรียญ มาด้วย8ดาบนะคะ คนวันเสาร์นะคะเขาบอกวันนี้นะอยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะตังเต็มเป๋านะคะมี10เหรียญอย่างนี้นะแต่มี8ดาบเข้ามาเขาบอกว่าคุณชอบพันธนาการตัวเองนะคะนะก็ระวังเรื่องของการไปรับปากรับคำนะคะหรือว่าเห็นกับคนอื่นมากเกินไปทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกไม่ฟรีไม่คล่องไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวหรืออาจไม่สบายใจได้ด้วยนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ รอเงินจากตรงไหนก็จะได้ตรงนั้นล่ะค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งไพ่ทักเตือนให้คุณรู้จักเก็บตังค์บ้างนะนะคะได้มาอย่าใช้หมดนะคะเก็บไว้บ้างนะคะตามนั้นเลยนะคะจบแล้วนะคะทั้ง7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะคะขอบคุณค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ